อบเข้ามาหน่อยก็ได้ครับอบเข้ามาหน่อยก็ได้ครึ่งวงกลมครึ่งวงกลมเนาะเดินเข้ามาเดี๋ยวเอาพอได้ยินแต่ผม shouting แหละ อันนี้ครบทุกแก๊งเลยไหมครบ17แก๊งไหมก็แก๊งผมฝากเช็คหน่อยสิ17แก๊งไหม เรียกก็ได้ผมเรียกเอาดีกว่า แล้วกูจะรู้ได้ยังไงวะ SMD อยู่ไหมครับ SMD ฮัลโหลได้ยินเสียงผมไหมเอ่ย
ได้ยินครับได้ยิน
ครับ SMD อยู่ไหม SMD
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ โจนอยู่ไหมครับโจน
อยู่ครับอยู่ครับ
ฮิโรชิ
อยู่ครับอยู่ครับ
สายสี่
อยู่ครับอยู่ครับ
โต
อยู่ครับ
ไอศูนย์
อยู่ครับอยู่ครับ
บอลเทน
อยู่ครับอยู่ครับ
ไฮ
อยู่ค่ะ
ออลเดย์
ครับ
เซลิน
อยู่ครับ
เชิ้ตดำ
อยู่ครับ
ทานอะไรอยู่ครับ เทเลอร์ลิส
อยู่ครับ
ซิลเวอร์มิด
อยู่ครับ
ตัดหมด
อยู่ครับ
ออลลี่
ออนไลน์ครับออนไลน์
ออนไลน์เอาเหรอจริงป่ะผมก็พานักพากย์อ่านออลลี่หมดเลยขอโทษขอประทานโทษจริงออนไลน์เนาะ ได้บอกไหมโอเคออนไลน์นะ เดี๋ยวไม่ได้เฟมิน่า
อยู่ครับ
ผมขาดแก๊งไหนอีกวะผมหา
มีซิกนายพี่
ซิกนายอยู่ไหมซิกนาย
อยู่ครับ
อยู่ด้วยหมดแล้วเหรอเหมือนหมดแล้วยังขาดเรียกใครปะ
ไปอันนี้ไปแล้ว
น่า ขาดปะวะ มีผมตกชื่อแก๊งไหนไปปะครับ ไม่น่ามีแล้วเนาะโอเค อ่ะงั้นเบื้องต้นก่อนเลย ผมอธิบายเรื่องบัตรฟาร์มก่อนหลายๆท่านอาจจะแบบไม่เคยใช้ไม่รู้มันเป็นยังไง ผมจากสถิติเราให้สภาไปทดลองฟาร์มแต่บอกว่าการฟาร์มของเราเราเอาของคืนนายกนะครับสภาไม่ได้เก็บไว้นะอันนี้ถามตัวนายกได้เลย ของทั้งหมดที่เราไปทดลองมาเราคืนนายกทั้งหมดนะครับ ก็จากสถิติแล้วจากในสภาใครฟาร์มได้น้อยสุดรู้ไหม สภาครับ
ดูแป๊บพี่
พี่แจ๊ด
ตอน
แจ๊ด
แจ๊ด
900,000ค่ะพี่
แจ๊ดหนึ่งใบได้น้อยที่สุดคือ900,000โดยเฉลี่ยจากราคาตลาดณเวลานั้นนะใช่ไหมแจ๊ดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ค่ะพี่
แล้วคนที่ได้เยอะสุดได้เท่าไหร่ครับ
ราคานั้น
คร่าวๆไหม
ประมาณ1.6 ล้าน
คนที่ได้เยอะสุดอยู่ที่1.6
ล้านหก
ล้านนั่นหมายความว่าบัตรเนี้ยมีโอกาสตั้งแต่900,000ถึง1.6 ล้าน จากที่สภาเคยฟาร์มมาทั้งหมดน่าจะประมาณ เกือบ10 ใบ ก็สถิติอยู่ประมาณนี้ผมบอกไม่ได้หรอกว่าบัตรเนี้ยมันจะมีมูลค่าเท่าไหร่มันจะเยียวยาพวกท่านได้มากน้อยแค่ไหนแต่มันก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะตอบแทนให้เพราะว่าชิงบ้านที่ผ่านมาพวกท่านเล่นได้มันจริงๆเล่นได้มันจริงๆครับ มันเป็นชิงบ้านที่สนุกมากจริงๆขอบคุณทุกท่านมากๆจริงๆณเวลานี้เท่าที่ผมเช็คชื่อได้ทั้งหมด16แก๊ง เพราะว่าไม่ถ้าชิงทั้งหมด17แก๊งแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเสียไม่ได้เนาะก็เป็นเหลือแค่16แก๊งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมมีให้ทุกท่านไปถือว่าเป็นการเยียวยาแล้วก็ไปทดลองฟาร์มกันนะครับอยู่ที่ เสียไม่ได้มาพอดีเลย แม่ มาทันเวลาพอดี
ครับผมครับผม
โอ้โหก็เป็น17แก๊งนะครับก็เดี๋ยวอธิบายไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวทุกคนหยุดเดินเรื่องต่อแล้วอธิบายย้อนหลังให้พี่เปาคนเดียวนิดนึงนะฮะไม่เป็นไรก็บัตรฟาร์มตัวนี้เป็นบัตรเยียวยาจากทางสภาสภามีให้ที่ก็ขอบคุณที่พวกท่านเล่นได้มันจริงๆเป็นแก๊งเป็นการชิงบ้านที่มันที่สุดแล้วที่ผมเคยเห็นมาทั้งหมดตั้งแต่ผมเล่นมานะ ก็ตรงนี้เดี๋ยว17แก๊งผมมีให้พวกท่านไปทดลองแก๊งละ10ใบแล้วกันถือว่าเป็นการเยียวยาจากผมไปแต่ผมรับปากไม่ได้ว่า10ใบเนี้ยจะไปทำเงินให้พวกท่านได้9ล้านหรือ16ล้านนะฮะอยู่ที่ดวงของพวกท่านแล้วแล้วก็ราคาตลาดณปัจจุบันนั้นๆแล้วถ้าเป็นไปได้อยากให้เอาของพวกนี้ ไปทำของไปดันให้คนในแก๊งได้เดินต่อนะครับผม ก็ถือว่าตรงนี้เป็นอะไรที่เราอยากจะตอบแทนเล็กๆน้อยๆกับที่พวกท่านเล่นได้สมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับแน่นอนมันคืนของเป็นเกาะเพน AED ให้พวกท่านไม่คุ้มหรอกแต่ว่าตรงนี้เราอยากจะตอบแทนพวกท่านจริงๆถือว่าเป็นการขอบคุณแล้วกัน <coughs> บางยีเดี๋ยวไปเบิกในตู้ได้เลยครับ เจน่าจะจัดการให้เรียบร้อยแล้วครับก็ทั้งหมด17แก๊ง170ใบนะครับบางยี ระหว่างรอเรามาเข้าเรื่องก่อนเลยดีกว่าครับผม สำหรับบ้านตอนนี้จะเป็นการพักเล่น AirDrop บ้านไปก่อนนะครับจนกว่าจะมีการส่งมอบบ้าน ซึ่งทุกอย่างจะกลับมาก็คือ วันอังคาร เราจะมีการจับ AirDrop ทุกวันอังคารเนาะหลังจากจับ AirDrop วันอังคารเสร็จเราจะมีการส่งมอบบ้าน ส่งมอบบ้านก็คือบ้าน น่าจะลงในรี 4 ทุ่มของวันอังคารเลยพวกท่านก็จะได้รับบ้านเลย AirDrop บ้านก็จะเริ่ม ตั้งแต่รี 4 ทุ่มของวันอังคารทุกอย่างจะเกิดขึ้นรี 4 ทุ่มของวันอังคารเกือบทั้งหมดนะครับ AirDrop บ้านใหม่บ้านใหม่อะไรของท่านมีให้พวกท่านได้เข้าไปชื่นชมกันก็คือรี 4 ทุ่มของวันอังคาร เพิ่มเติมครับอันนี้ผมมีเพิ่มเติมก่อน การใช้บ้าน มันจะไม่ได้มีให้ใช้กันฟรีๆนั่นหมายความว่าท่านมีบ้าน ท่านต้องเป็นบ้านที่ สมศักดิ์ศรีเมื่อไหร่ที่ท่านไม่มีการเคลื่อนไหวไม่ร่วมกิจกรรม มันจะมีบทลงโทษแน่นอนครับ ตัวบ้านจะมีระบบ
พวกเองมาพวกเองมาแบงค์
แบ็คได้ยินป่ะแบ็ค ระบบของตัวบ้านตัวนี้เป็นระบบลิเธียม ลิเธียมเอามาเป็นพลังงานของบ้าน พลังงานของบ้านได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมของพวกท่านๆนั่นแหละ ฟังให้ดีนะฮะลิเธียมเป็นพลังงานของบ้าน บ้านจะมีหลอด การใช้งานของมันอยู่จะมีเปอร์เซ็นต์การใช้งานของมันอยู่ เปรียบเสมือนกับไฟฟ้านั่นเอง นะครับฟังให้ดีนะ ลิเธียมสามารถนำไปเติมไฟฟ้าในบ้านได้ลิเธียมได้จากการเข้าร่วมกิจกรรม ต่างๆไม่ว่าจะเป็นชิงธงบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ ในกรณีที่ท่านไม่ร่วมกิจกรรมไม่แม้กระทั่งไม่เข้าเมืองอะไรเลย พลังงานของท่านจะหมดแล้วท่านจะไม่มีลิเธียมไปเติมแล้วบ้านของท่านจะถูกลดการใช้งาน ลิเธียมหลอดแรกอาจจะปั๊มน้ำมันใช้ไม่ได้ ลิเธียมลดลงเยอะๆ ATM โต๊ะโป๊กใช้ไม่ได้ ประตูหน้าบ้านล็อกไม่ได้ประตูบ้านชั้น1ล็อกไม่ได้ประตูบ้านชั้น2ชั้น3ล็อกไม่ได้จนถึงโต๊ะคราฟใช้ไม่ได้เบิกรถเก็บรถไม่ได้ ตู้บ้านก็จะเปิดไม่ได้ เมื่อลิเธียมท่านเมื่อไฟฟ้าในบ้านท่านหมด การทำงานทุกอย่างจะถูกตัดลง แต่ไม่แน่ใจว่านายกจะตัดไฟบ้านท่านด้วยหรือเปล่าจะมืดตื้อหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่เบื้องต้นเป็นตัวอย่างที่ผมบอกมาหมายความว่ามีบ้านท่านควรมาเล่นกิจกรรมที่เป็นของบ้าน มาตายในวงก็ได้นะครับ เข้าใจง่ายๆคือ กิจกรรมเอามาจ่ายค่าไฟฟ้านั่นเอง ง่ายๆที่สุดเลย การที่ไม่เติมแบตเตอรี่ไม่เติมพลังงานก็จะเป็นอย่างที่เห็นกันนั่นแหละปั๊มน้ำมันใช้ไม่ได้ก็ต้องมาใช้นอกบ้านเอา ถ้ายังไม่มีลิเธียมมาเติมอีก ส่วนตัวลิเธียมจะสามารถซื้อขายได้ไหมเดี๋ยวตรงนี้เบื้องต้นต้องปรึกษากันอีกทีหนึ่งแต่ส่วนตัวผมคิดว่า น่าจะได้ กิจกรรมชิงธงบ้านจะเริ่มวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เป็นต้นไป นะครับการชิงธงบ้านจะเริ่มศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เป็นต้นไป น่าจะเป็นการจับสุ่ม อาทิตย์ละ1ครั้ง น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ รางวัลที่ได้จะเป็นเหรียญชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Event Coin เดี๋ยวผมขออนุญาตหารูปให้ดูนะ ผมทวิตรูปไปแล้วครับ Event Coin เหรียญจะลักษณะนี้นะฮะ เหรียญที่ได้จากการชิงธงบ้าน อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ อธิบายก่อนเบื้องต้นเราจะเล่นรวมก่อนทั้งบ้านเล็กบ้านใหญ่ เพราะมันก็มีบ้านเล็กที่40คน เราก็คงไม่ให้บ้านเล็กเจอกับบ้านเล็กด้วยจำนวนบ้านเล็ก40เจอบ้านเล็ก30อะไรเงี้ยหรือว่าบ้านเล็กที่เพิ่ง30อาจจะสู้บ้านเล็กที่อยู่มานานแล้ว30ไม่ไหวนะเราเลยตัดสินใจที่จะรวมทั้งหมดก่อนแล้วค่อยมาแก้กันอีกทีหนึ่งในกรณีที่มันเหมาะสมไม่เหมาะสมแต่เบื้องต้นรวมทั้งหมดก่อนนะฮะ เหรียญตัวเนี้ยสำหรับผู้ชนะตอนนี้อยู่ ยังไม่ฟันแล้วกันแต่ว่าบอกได้ก่อนผู้ชนะจะอยู่ที่ประมาณ100เหรียญ ผู้แพ้ แบบไม่ทำอะไรเลย จะอยู่ที่ประมาณ20เหรียญ ผู้แพ้แบบที่ยังพอได้สู้ได้เล่นได้ปักธงบ้างก็จะอยู่ที่40ถึง50เหรียญแล้วแต่ความพยายามของผู้แพ้ <coughs> จับทุกอาทิตย์เหมือนกันอาทิตย์นี้อาจจะซวยอาทิตย์หน้าอาจจะโชคดีก็พวกท่านลุ้นเป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์ไป ของที่ได้จากการเอาเหรียญมาแลก คุ้มมากคุ้มมากจริงๆตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวเลขตรงนี้ผมเปิดเผยได้หรือเปล่า พูดนะผมหา
ใช่พี่
ของตรงนี้ต้องเอาผมเอาไปใช้คำว่าสูงสุดละกัน สูงสุดแรก เซตที่แรกสูงสุดนะณปัจจุบันนี้ที่เหรียญตัวนี้จะเอาไปแลกได้ เรียกว่าเซตใหญ่สุดละกัน เกราะได้ถึง 6,200 ตัว AD 1,700 อันกระสุน 900 แม็ก แล้วก็เงินทองที่ไปอัพบ้าน 150,000 และก็จะมีไอเทมชนิดใหม่ขึ้นมาไอเทมชนิดพิเศษมันมีชื่อว่าอะดรีนาลีน ได้อีก500ขวด อันนี้สำหรับแพ็คใหญ่นะเซตใหญ่นะเซตใหญ่ซึ่งจากการคำนวณของเราใช้เวลาไม่ถึงเดือนครับไม่ถึงเดือน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะผมขอรายละเอียดประชุมกันนะโฟกัสอยู่ อธิบายเรื่องของไอเทมอะดรีนาลีนครับ เมื่อกดใช้ ถ้าแอนิเมชันตัวละครเรา ก็จะเป็นแบบผมเนี่ย ก็คือเหมือนปัดเกาะนั่นเอง เมื่อเสร็จแล้ว เราจะได้เลือด100เกาะ100อันนี้ทุกคนน่าจะพอเข้าใจมาบ้างนะ ตัวยาที่ชื่ออะดรีนาลีนนะฮะหลังจากทำแอนิเมชันนี้เสร็จปุ๊บเลือด100เกาะ100นะครับ อันนี้เข้าเรื่องต่อเลยเดี๋ยวรบกวนเวลาพวกท่านบ้างละ ผมไปเร็วเลยแล้วกันฮะเรื่องชิงบ้านเสร็จสำหรับแก๊งที่ ยังไม่ได้ถูกหักของซึ่งน่าจะยังไม่ถูกหักของกันมั้งหรือว่ามีแก๊งไหนโดนหักบ้างแล้วอันนี้รบกวนยกมือบอกนิดนึงนะแต่น่าจะยังไม่ได้หักกัน ก็ เดี๋ยวจะมีทีมงานหักให้ก่อนวันอังคารนี้แน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการหักแล้วก็ยังไงก็หรือถ้าติดอะไรกันตรงไหนก็เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงสำหรับแก๊งที่เทรดของไปไว้กับคนนู้นส่วนหนึ่งคนนี้ส่วนหนึ่งอะไรส่วนหนึ่งเงี้ยเดี๋ยวตรงนี้นายกน่าจะดูแลได้เองเลยว่ามันอยู่ที่ไหนบ้างหรือในกรณีที่เราหาไม่เจอไม่มีให้หักไม่พอเดี๋ยวเราจะเรียกผู้ท่านมาสอบถามแล้วกันนะครับเรื่องของการที่หักของที่ไปชิงบ้านมาผมไปเร็วเลยนะกรณีของอันนี้ผมพูดเลยแล้วกันในกรณีของแก๊งเซรินอยู่ไหนฮะยกมือหน่อย69
ครับผม
สำหรับ2แก๊งนี้ก็ถือว่าทำได้เต็มที่แล้วแต่ก็ ยังพลาดอยู่อันนั้น2แก๊งนี้ผมขอประกาศตรงนี้แล้วผมขออนุญาตหัก2แก๊งนี้แค่ 50% หรือครึ่งหนึ่งของที่เขาใช้ไป นะครับตรงนี้ขอความเห็นใจจากทุกท่านด้วยนะครับ69เซรินแต่ตรงนี้นะถ้าเกิดนายกมีการไปหักก็บอกเขาได้เลยนะครับว่าหักแค่ 50% หรือครึ่งหนึ่งของที่ใช้ไปนะครับสำหรับเซรินกับ69นะครับผม สำหรับแก๊งที่เข้าร่วมการชิงบ้านครั้งนี้ทุกแก๊งทั้งหมด มีโควต้าการซื้อปืน ให้พวกท่านแก๊งละ2กระบอก กระบอกละ5ล้าน กระบอกละ5ล้านนะครับ แก๊งละ2กระบอกเท่านั้นนะ2กระบอกต่อ1แก๊ง ในราคากระบอกละ5ล้านนั่นหมายความว่าท่านเตรียมเงินของท่านไปเลย10ล้านนั่นแหละ เพื่อเอามาซื้อปืน2กระบอกนี้เพราะว่าคงไม่มีแก๊งไหนปล่อยให้เสียผลประโยชน์กับเรื่องนี้ นะครับ ซื้อได้หลังวันอังคาร4ทุ่มเหมือนกันครับทุกอย่างเกิดขึ้นหลังวันอังคาร4ทุ่มหมด เพราะฉะนั้นเราจบนะเรื่องรับมอบบ้านวันไหนก็คือหลังคาร4 ทุ่มชิงธงบ้านเริ่มวันไหนก็คือเริ่มศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เลย airdrop บ้านงดเล่นไปก่อนก็มันจะมาเล่นกันอีกทีหนึ่งก็คือหลังอังคาร4 ทุ่มขึ้นไปก็จะเริ่มเล่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะเรื่องปืนก็เปิดจำหน่ายกระบอกละ5 ล้าน ซื้อได้แก๊งละ2กระบอก ก็หลังอังคาร4 ทุ่มมาติดต่อซื้อได้เลยนะครับ เรื่องของที่ยังไม่ถูกหักก็ไม่เกินวันอังคารเหมือนกันจะมีการลงไปหัก ทุกแก๊งรบกวนเตรียมไว้ด้วยหรืออะไรยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่งผมจะเก็บไว้ที่คนนี้นะครับเดี๋ยวบอกนายกเขาด้วยหรือเขารู้ไหมครับอะไรก็ค่อยดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ เดี๋ยวนะเรื่องบัตร เดี๋ยวผมจะมี ต่อไปเราจะมีบัตรลดคูลดาวน์ เหลือ3 วันในการออกแก๊ง แก๊งเราจะเอาไปขายเอาไปซื้อใครมาไปไอ้คนนู้นจะออกเป็นประชาชนอยู่อยากลดคูลดาวน์มาซื้อต่อเราอะไรยังไงพวกท่านตามสบายครับซื้อขายกันตามสบาย หรือจะใช้ให้ใครอะไรยังไงตามสบายเงื่อนไขในการได้มา น่าเดาว่าน่าจะได้มาจากการเอาเหรียญนี้แหละมาแลก นะครับหรือว่าใส่ลงไปในเซ็ต ที่แลกต่างๆนั่นที่ได้พูดขั้นต้นนั่นเองว่าเมื่อกี้แลกชุดใหญ่ได้อะไรบ้างเนี่ยอาจจะใส่บัตรนี้เข้าไปด้วยหรือว่าอาจจะต้องเอาเหรียญนี้เข้ามาแลกหรือเหรียญกิจกรรมเข้ามาแลกดูอีกทีหนึ่งตอนนี้ มีแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ออกมาในรูปแบบว่าให้พวกท่านแลกเอาไปทำอะไรแต่เบื้องต้นเดี๋ยวสภามีให้ทดลองใช้ก่อน ครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมขอปรึกษากับนายกก่อนเพราะว่ามีทางสเต็งไปจับภาพการแข่งขันอยู่อาจจะ น่าจะยังไม่ได้ในตอนนี้ มีเลยไหมเจอยู่นี่ไหมเจ ก็เดี๋ยวผมมีให้พวกท่านทดลองใช้เนี่ยแหละ เดี๋ยวนายกน่าจะไม่อยู่เดี๋ยว ติดต่อแรกเดี๋ยวไงเดี๋ยวลอง สักครู่แล้วกัน ทดลองใช้มันต้องแก๊งละกี่ใบวะ แก๊งละกี่ใบดีวะสภา
มูลค่ามันเยอะพี่สักสามใบก็พอพี่ใบสองใบสามใบ
โอเคแก๊งละ3ใบ เดี๋ยวผมมีให้ทดลองใช้ก่อนเลยแก๊งละ3ใบเอาไปติดตัวแก๊งไว้ก่อน นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราติดต่อนายกอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวติดต่อรับได้เลยแหละแก๊งละ3ใบ หรือว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรืออะไรยังไงเดี๋ยวเรียกอีกทีเรียกมารับอีกทีนะครับ คุณน้าเหมือนจะหมดละ เรื่องลิเธียมผมอธิบายแล้วเนาะเรื่องอะดรีนาลีนก็อธิบายแล้วนะแล้วก็เรื่องที่โดนตัดเบื้องต้นจะเสียการใช้งานของอะไรบ้างทีนี้ก็จะเหลือเรื่องของ ในกรณีที่ท่าน บ้านไปแล้ว แล้วท่านย้ายบ้าน ถ้าเป็นการย้ายของบ้านเล็ก ไปบ้านใหญ่ หมายถึงย้ายเพื่อพัฒนา ย้ายเพื่อไปต่อในจุดที่ใหญ่กว่าในจุดที่กว้างกว่า เราจะคืนเงินแดงให้ท่าน 100% เลย เช่นท่านเอาเงินแดงไปอัพบ้านเล็กจนเลเวล3แล้ว แล้วท่านไปบ้านใหญ่ เราจะคืนเงินแดงให้ท่าน 100% ไปอัพบ้านใหญ่ต่อ แต่ ในกรณีที่ท่านเป็นบ้านใหญ่ ท่านอัพบ้านใหญ่ไปแล้ว แล้วรอบหน้าท่านมาเหลือบ้านเล็ก นั่นหมายความว่าเป็นการ ไม่ได้อัพเพื่อพัฒนาไปข้างหน้าแต่เป็นการอัพแบบถอยหลังหรือลดขั้นลดระดับ เราจะคืนเงินให้แค่ 50% หรือครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่แก๊งเราไม่มั่นใจว่าจะอยู่ tier Gold หรือเปล่าและได้บ้านใหญ่หรือจะอัพจะอะไร คิดดูให้ดี เราจะคืนแค่ 50% ถ้าเป็นการพัฒนาถอยหลัง ดูแปลกๆไหม ถ้าเป็นการพัฒนาขึ้นหน้าเราจะคืนให้ 100% ถ้าพัฒนาถอยหลังเราคืนแค่ 50% เข้าใจตรงกันตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ไอ้เงินทองอ่ะเงินทองที่ใช้อัพบ้านนั่นแหละ GPS ถ้าเป็นบ้านเล็ก แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เอาลงมาใช้นะหลังจากรับบ้านยังไม่ได้ลงมาใช้นะ ถ้าเป็นบ้านเล็ก จำเป็นต้องเลเวล3ท่านถึงจะมีไอเทมที่ชื่อว่า GPS ไว้แจ้งเพื่อนเวลาที่เราเสียชีวิตแต่ไม่ได้ถูกห่อ หรืออาจจะเดินเดินอยู่ในเมืองเพื่อนถามอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนกูไม่รู้จัก กด GPS ได้เลย ถ้าเป็นบ้านเล็กต้องเวล3เท่านั้น ถ้าเป็นบ้านใหญ่ มีให้ใช้เลยทันทีครับ แค่ท่านเป็นเจ้าของบ้านใหญ่ท่านจะมี GPS ใช้เลยทันที แต่ถ้าท่านเป็นเจ้าของบ้านเล็กท่านต้องเวล3เท่านั้น ตอนนี้อยู่ในระหว่างวิเคราะห์กันอยู่ว่าจะให้ จีแจ้งแค่ ตอนสลบ ไม่ถูกห่อแต่ตายอยู่ หรือว่าตอนมีชีวิตอยู่ก็ใช้ได้ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังถกกันถึงผลดีผลเสียมันอยู่แล้วถ้าตรงนี้เรียบร้อยเมื่อไหร่มีลงให้ใช้ แน่นอนครับ ก็ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วมีท่านไหนมีข้อสงสัยหรือสอบถามอะไรไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องบ้านของท่านหรือเรื่องอะไรแล้วแต่ส่วนเรื่องสภาบ้านหรือที่ปรึกษาบ้านนี้จะมาเป็นรูปแบบไหน เดี๋ยวหลังจากส่งมอบบ้านแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนึงขอผมเตรียมเรื่องของบุคลากรอะไร เพิ่มเติมอีกนิดหน่อย นะครับถ้าไม่มีอะไรสงสัยแล้วเดี๋ยวเชิญรับบัตรฟาร์มตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องของ บัตร ทดลองใช้ของการลด cooldown แก๊งละ3วัน3ใบ3ใบนี่เดี๋ยวให้ผมติดต่อนายกได้ก่อนตอนนี้เรายังไม่มี item นั้น แต่ว่ามีในเมืองแล้วมีในเมืองแล้วหลาย ๆ ท่านจะเคยเห็นไปแล้ว เดี๋ยวเจอยู่แถวนี้ป่ะเจโหลโหล เดี๋ยวผมลองติดต่อนายกดูก่อนอาจจะได้ตอนนี้เลยก็ได้แต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวรบกวนรอเขาแข่งขันเสร็จแล้วสเต็งมาแล้วเดี๋ยวอาจจะ ให้ตามไปให้หรือว่าเรียกมาอีกทีหนึ่งหรือว่าไป เรียกมาทีละแก๊งมาเอาอะไรอย่างเงี้ยครับให้นายกเป็นคนดูแลให้ ตรงนี้เรียบร้อยครับบังเชิญแจกบัตรฟาร์มได้เลยครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับชิงบ้านสนุกมากจริงสนุกมากจริงครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้ผมถามหน่อยดิผมถามนิดนึงขออนุญาตนิดนึงผมไม่แน่ใจไม่ทำ research แก๊งไหนได้บ้านแพงที่สุดเหรอครับ
เทนครับ
บอลเทนเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
หรือเปล่า
ใช่ไหมบอลเทนเท่าไหร่อะครับ
175ครับพี่
175มีใครได้บ้านมากกว่า175ไหมครับขออนุญาตนิดนึง ไม่น่ามีเนาะแก๊งไหนเป็นแก๊งแรกเหรอครับ รู้ตัวไหมมีใครรู้ไหมแก๊งไหนเป็นโตเหรอ โตหลังเท่าไหร่อะโต
105 ล้านครับ
105เลยนะหุ่น105แก๊งแล้วโตเป็นแก๊งแรกวันเทนเป็นแก๊งที่แพงที่สุดเนาะ
ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวเชิญรับบัตรฟาร์มได้เลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณท่านครับ
ขอบคุณ
ครับครับ
ครับผม
พี่โม
แกงละกี่ใบนะบัตรฟาร์ม support
แก๊งละ10ใบแก๊งละ10ใบ
ครับ
ไว้ไหม
โอเค
หรือจะเก็บไว้ที่หนู
รบกวนส่งตัวแทนแก๊งละหนึ่งคนมารับ
ไว้ที่มาอยู่
ฟาร์ม ที่สภา
ครับผม
ขอฟัง
ที่หนูเหรอ
เซรีนกับเดี๋ยวไปรับก่อนไปรับก่อนเซรีนไป69เซรีนไปรับก่อนไปรับเลยครับ
ปืนนี้คือวันเดียวใช่ไหมครับ หรือว่าจนกว่าจะครบ
ซื้อเรื่อยๆแหละก็ได้เรื่อยๆแหละครบโควต้าแล้ว
อ๋อโอเคครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
พี่ตาได้แค่สองกระบอกใช่ไหมครับ
สองกระบอกครับพี่
อันนี้ยัดกิฟให้ได้ไหมหรือว่าต้องเอาคนที่จะเอามา หรือว่าเป็นชิ้นส่วนครับ
จริง ๆ มันน่าจะเป็นชิ้นส่วนไปประกอบเองว่าพี่มันการประกอบมันเสียค่าใช้จ่ายเยอะไหมพี่
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
มันถึงจะต้องใช้ ฟาร์มคอยใช้อะไรประกอบไหมพี่
ไม่ครับ
อ๋องั้นก็เอาเป็นพี่เอาไปให้ใครประกอบดีกว่าเป็นอย่าง
ก็ให้ชิ้นส่วนให้ไปชิ้นส่วนใช่ไหมครับ
ได้ครับนะครับเดี๋ยวเราลองปรึกษากับนายกดูอีกทีหนึ่งก่อน
โอเคครับแล้วเราเรื่องไอ้ 75M อะครับพี่ตา
75M ขอดูพฤติกรรมการแสดงผมกลัวโดนหลอกครับพี่เดี๋ยวขอผมดูสักระยะหนึ่งเนาะ
โดนหลอกคือยังไงนะครับพี่
โดนหลอกคือเอาไปแล้วเอาอะไรไปแล้วหายหรือเอาไปแล้วยุบอะพี่
SMD เนี่ยนะ
ไม่ใช่พี่ไปทั้งหมดดิพี่ภาพรวมภาพรวม
อ๋อโอเคโอเค
นะครับใช่ใช่ใช่ขอดูระยะหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะ จัดการให้
รวมถึง SMD ด้วยใช่ไหมครับ
ทุกแก๊งครับทุกแก๊ง
ทุกแก๊งนะโอเคได้
ทุกแก๊งที่เป็น tier gold มันต้องได้หมดอยู่ละ แต่ว่าขอดูว่าใครเป็นโกที่จริงใจหรือไม่จริงใจไงหรือว่าเขา
อ๋อ โอเค ก็คือไม่ได้ลืมแหละแต่ว่ารออัปเดต
ไม่ใช่ใช่เราไม่รู้บางแก๊งเขาอาจจะโกแค่ตอนชิงบ้านไงพี่ แบบว่าแล้วเดี๋ยวเขาก็จะลงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเคเข้าใจอันนี้เข้าใจได้เข้าใจได้
ใช่ครับขอดู โอเคครับครับ
พี่ตาครับแล้วไอ้ตัวที่เป็นชิงธงบ้านเนี่ย มันจะเป็นทั่วอาทิตย์คล้ายๆ AirDrop เหรอครับ
ครับครับว่าไง
เออมันจะเป็นสุ่มระยะเวลา1 ทุ่มไม่เกินตี 1ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็จะเป็นตอนแรกอะระบบจะเป็นการสุ่ม แต่เรากลัวแบบเอาเป็นจับคู่ดีกว่าชัดเจนกว่าก็จะมีการโชว์จับคู่อาทิตย์ละครั้งอะครับ
อ๋อจับ
เสาร์อาทิตย์
ก็คือชน
ใช่ครับผม
ตรงๆเลยใช่ไหม
ซึ่งตอนนี้บ้านมันไม่ครบคู่อยู่แล้วมันมีอยู่ที่19หลัง ก็จะมีบ้านหนึ่งที่ได้ฟรีอยู่แล้วครับใช่
SMD ครับไม่ต้องไป
ต้องสุ่มครับพี่ต้องสุ่มต้องขออนุญาตสุ่มจริงครับพี่
ครับผมครับผม
โอเคครับ
เขาพอสุ่มแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งได้รับรางวัลก็คือจะเป็นตัว event coin ใช่ไหมครับ
สำหรับผู้ชนะ100ครับ
อ่าฮะ
ผู้แพ้แบบไม่ทำอะไรเลยไม่เข้าร่วมด้วยก็จะได้ประมาณ10-20ครับ
แล้วแบบ
ได้หือได้อือสวนไปปักธงได้เขาได้1ทีจะได้40ได้2ทีจะได้ 50ในกรณีที่ไปขอเขาปัก
ประมาณนั้น
อันนี้จะโดนข้อหาพันธมิตรนะครับ แบบว่าขอปักสัก2ทีได้ไหมพี่อะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้ครับไม่ได้
ก็เดี๋ยวว่ากันในเรื่องในส่วนของกติกาก็คือเดี๋ยวว่า
ครับผมใช่ ใช่ครับต้องเป็นเรื่องของสภาแล้วครับ
โอเค ก็คือจะได้ coin event แล้วไอ้ลิเธียมเนี่ยเหรอครับ
ลิเธียมใช้ไอตัวการเข้าร่วมกิจกรรมพวกนี้ไปแลกไม่เกี่ยวกับ event coin นี้ครับ พี่ไปตายในวงอะไรเงี้ยก็จะได้เลยครับ ถ้าพี่แพ้นะไปอยู่ในวงก็จะได้ ถ้าผู้ชนะอยู่ในวงแล้วก็จะได้
อ๋อก็คือจะไปเติมพลังบ้านใช่ไหม
ถูกต้องครับแค่จุดประสงค์นี้ไม่ได้เรื่องของแพ้ชนะครับเป็นเรื่องของการเข้าร่วมกิจกรรม
อ๋อ
1050
คือถ้าเราเข้าร่วมเนี่ยก็คือสมมติถ้าเรา on ตลอดหรือว่าการเข้าร่วมกิจกรรมตลอดเนี่ยไอ้ลิเธียมก็ไม่ต้องกังวลเลย
ไม่มีปัญหาโอ้เหลือๆเลยพี่เหลือๆเลย
อ๋อผมเข้าใจแล้วก็คือต้องการป้องกันการออฟไลน์ว่ากันเถอะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ต่อมาก็คือ coin event ก็คือจะไปแลกของว่ากันเถอะ
ใช่ครับใช่
โอเค
coin event อ่ะเป็นการผลการแข่งขัน แต่ไอลิเธียมเนี่ยคือไม่เกี่ยวแค่ไปตายในวง <laughs> ไปไหนไปทำอะไรที่ว่าเข้าจบได้หมดเลย
คือต่อสรุปก็คือถ้าพวกผมเข้าร่วมกิจกรรมก็ไม่ต้องกังวลเรื่องลิเธียมเลย
สบายเหลือๆเลยครับ
โอเคต่อไปก็ไปโฟกัสในส่วนของ
เหลือๆเลย
coin event
ถูกต้องครับใช่ครับใช่
โอเคครับเคลียร์
เพราะ coin event ใหญ่รางวัลเยอะจริงๆครับรางวัลค่อนข้างเยอะ
ได้ครับได้แล้วไอ้ที่บอกว่าที่แรกที่เยอะๆนี่คือมันต้องเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้บอกพัน
ถ้าชนะเช่นชนะ100ได้100ใช่ไหมพี่ ใช้1,000เท่านั้นเลยครับ
อ๋อ1,000ชนะ10ครั้งได้รางวัลใหญ่
ถูก ต้องครับสำหรับผู้แพ้ก็น่าจะต้องแบบ20ครั้งอะไรอย่างเงี้ยพี่
ต้องสะสม
ถูกต้องครับใช่ใช่
โอเคครับโอเคครับเคลียร์ครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับ
พี่ตั้งคะ ปืนเนี่ยมันได้เป็นชิ้นส่วนขึ้นถูกไหมคะหรือว่า ไม่เป็นกระบอก
เดี๋ยวพี่ขอปรึกษาทีมงานหลังบ้านอีกทีหนึ่งว่าถ้าให้เป็นปืนมัน trade ไม่ได้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอปรึกษาทีมงานหลังบ้านอีกทีหนึ่งว่าอาจจะให้คนที่ต้องการมารับเลยหรือว่าจะให้เป็นชิ้นส่วนไป
ตาครับ
โอเค
ครับ